มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อีกหนึ่งคนที่เราจะต้องขอแทรกขอนั่งด้วยคนเลยนะครับ
ครับ
คุณรู้ไหมครับว่าแฟนคลับคุณมาตั้งแต่ตี3เมื่อวานนะครับคุณ
ฮะเหรอ
จริง
มา
ไม่คุยเมื่อกี้ไปคุยกับแฟนคลับมาบอกว่าบางคนมาตั้งแต่ตี3เมื่อคืนมาตั้งบูธอยู่ข้างนอก
จริงเหรอ
จริง
ก็วันนี้ใครหิวก็สามารถไป ทานได้นะครับเพราะว่า PFC มีน้ำใจ เอาอาหารมาเผื่อทุกคน
น่ารักมากๆเลยนะครับแฟนคลับของพี่เป๊กนะฮะคือแบบเอาอาหารมาทีมงานเข้าไปบอกได้ครับพี่น้ำขนมมาเต็มพร้อมเลย
ใช่เมื่อกี้ได้ทานอะไรไปบ้างครับ
ก็เยอะอยู่นะ <laughs>
นี่ยังไม่ได้ทานเลยเดี๋ยวว่าจะออกไป
เดี๋ยวต้องออกไปเซฮายแฟนๆหน่อย
หยิบมาทานซะหน่อยไปชิมซะหน่อยครับเขาอุตส่าห์มีน้ำใจเอามาให้เราทาน
เป็นไงบ้างครับวันนี้ความรู้สึกที่เราได้มีโอกาสเข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชน
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับก็ไม่ได้คิด เลยว่าผลจะเป็นยังไงแค่ติด อยู่ใน1ใน9คนนี้ก็รู้สึกว่า happy แล้วครับ
ครับผมยังไงก็เดี๋ยวส่งกำลังใจให้ลุ้นผลพร้อมกันนี่วันนี้มีโชว์ด้วย
ใช่ครับ
กี่เพลงครับวันนี้
วันนี้ก็อยากโชว์เยอะนะครับแต่ว่าเวลาน้อยวันนี้มีศิลปินเยอะครับก็เลยโชว์สักสองเพลงแล้วกันอะไรนะครับ
การันตีได้ว่าโชว์สุดยอดแน่นอน
แน่นอนครับผมเตรียมมาแล้วครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวให้พักผ่อนกันก่อนนะฮะมาอีกหนึ่งคนละกันนะครับเข้าชิง